เมื่อกี้หยิบโทรศัพท์เอาโทรศัพท์กูอยู่ไหนวะไอ้โหไอ้เดียไปถ่าย
ตั้งแต่
ปลดหนี้ยันนะองค์เนี้ยคือผมเคยขายไป280,000เมื่อประมาณน่าจะปี64
โคตรเดิมเลย
64หรือ63เนี่ยจำไม่ได้ แล้วก็งานเนี้ย ภูมิเขาก็ไปส่งเพิ่มมาก็ได้รางวัลที่หนึ่งอีก
นี่ก็ส่งเยอะเหมือนกัน
งานโคราช
เอาพี่นะเอา 460,000
ฮะ
460,000
แพงยังวะ
ไม่แพ้ไม่ได้
เฮ้ย
ไม่ได้นี่ไม่ได้ ไม่ได้นี่
แล้วตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
นี่นี่
ได้เท่าไหร่อะ 380,000แล้ว
นี่ เฮ้ยเฮ้ย เอาสามแสน
39 จอลงก่อนจอใจเย็น
หลังเต้า หลังเต้า เท่าไหร่
สิวลีนี่เท่าไหร่วะเนี่ย
สิวลีอะพี่เอา 95,000 แล้วกันสิวลี
95,000
สวยมากตรงนี้ตั้งแต่เล่นมาน่าจะสวยสุดในสายแล้วตอนนี้
ก็ถือว่าเข้มอยู่
เข้ม
เท่าไหร่ประมาณเฉลี่ย
13 กรัมเพชรน่าจะเม็ดประมาณ2 ตังค์ นะนับหมดเลย
แต่มันก็ลึกนะ
ลึกๆพี่
นี่มหาเสน่ห์ตรงนี้ทำไมคุ้นๆวะ
ประมาณ 33 เม็ด
สวยนะมีขี้ปวกด้วยพี่จำได้ไหมตรงนี้
ไอ้เหี้ยพระเก่ากูนี่หว่า
ใช่พระเก่าพี่ตรงนี้
เฮ้ยสลับเพชรเท่าไหร่เนี่ยภูมิ
เอา 65,000 แล้วกันพี่
อันนี้มันกี่แชมป์วะ
แบ่งไป 65,000
อันนี้มัน
พี่ยังไม่
อันนี้มัน 3
กี่แชมป์
ได้ใส่อะไรเลยนะเนี่ย
แชมป์แล้ว
3แชมป์
ใช่งานใหญ่
เฮ้ยจะใส่อะไรได้วะสันใส่อะไรได้วะเนี่ย
ได้พี่
เพชรแท้วะเนี่ย
ลองดูเพชรแท้เพชรแท้
แท้เลยใช่ไหม
แท้แท้มีไฟม่วงยิงได้เนี่ยส่องได้ส่องขึ้นเลย
แท้ทุกเม็ดไหม
ทุกเม็ดทุกเม็ด
แต่ถ้าพี่ซื้อมันแล้วแหละแล้วมันเกิดเกมมันไม่รับผิดชอบเลยนะ
ไม่รับประกันแล้วนะตรงนั้น
เฮ้ยกูว่ากลับคืนดีกว่าไหม
เฮ้ยใส่เลี้ยงได้เลย
อย่างนี้แพงว่ะภูมิ
อันนี้เหรอพี่อัน
จะลองมาใส่ไม่รู้ซื้อไว้ก่อนเนี่ย
นี้ยังไม่ได้ขายเก็บก่อน
อีกแล้ว
เป็นพักเก็บนะเนี่ย
ซื้อมาแพงอะดิหรือโดนลูกค้าคืนมา
ก็แพงลูกซื้อมาแพงซื้อลูกค้ามาพี่นะ
ประมาณเท่าไหร่วะ
อันนี้เหรอ 300,000 บวกอยู่แล้วพี่สภาพเนี้ยใช่ต้องมีเกือบ
เหรอ
400,000 อ่ะ
เท่าไหร่เนี่ยเน้นๆดีๆราคา
เอางี้เลยพี่พล
เอาดีๆน้อย
62
บังอีกแล้วว่า
50 กว่าๆไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย ตอนนั้นพี่ขายไปแสนกว่าบาทเองนะเนี่ยอันเนี้ย
50
เออโอ้ยนานแล้วนะพี่เฉินนั้นนะ
หลายปีแล้วตั้งแต่ปี 62
เอางี้พี่พล
เลข5
ว่า50 กว่า
เอางี้สุดๆเลยเอา60ถ้วนแบ่งไปถือว่าเป็นพี่น้องกันราคาเนี้ย
โอ้โหนี่พี่น้องแม่งบังมาแต่ไกลเลย
คำว่าพี่น้องเนี่ยถ้าขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยแสดงว่า
โอ้โห
เฮ้ย
เต็มข้อนะพวก
เต็มข้อ
เมื่อกี้ไปดูเฮียมาไปดูมา2ลูกไม่50กว่าเองอ่ะ
เออ
แล้วนี่โอ้โห
ก็ปรุงไว้ในคนอื่น50 กว่าเนี่ย
50 บาทแต่เอาพี่
แต่พี่น้องอะ 60
60พอ
พุงว่าใส่กล่องกลับไปเหมือนเดิมดีกว่าไหม นะดีๆดีๆดีเนี่ย
สบายแล้ว
เอาต่อมาเอาต่อมาเอาว่ามาเลย
เลขสวยๆเลข5สวยๆนะ
เอางี้แลน
อ่ะ
5 9 9 9 9 9
มันท่านเดียวก็60อะไรอีกบาทนึง
คุ้มไหมว่าสันเอ้ยคุ้มว่าสัน5เนี่ย
จะปลดหนี้เกสรนี่แพงปะ
แพงดีแพงแพงแบบนี้
ถึงล้านปะ
ถ้าซื้อมือสองไม่ถึงแล้วเนี่ย
600,000 บวก
อ๋อ
แต่ซื้อน้องมันเนี่ยแหละราคาเนี่ย
ซื้อ มือสองเท่าไหร่วะ
นี่ก็เหมือนมือหนึ่งนะอันนี้ก็เหมือนมือหนึ่งนะเจ้าของแทบไม่ได้ใช้เลยนะ
เนี่ยไปขายได้เท่าไหร่วะ ถึง 30,000 ไหมเนี่ย
เจ้าของแทบไม่ได้ใช้เลยนะ
ไม่ใช้แล้วใครใช้มาใครใช้มา
ฮะ คุณใช้มา
ไอ้กี้เท่าไหร่นะ
เอา 59 59
เท่าไหร่ 59 9หรือ 59
ไม่ 59ธรรมดา59ธรรมดา
59โอเคไหมสันได้มั้ยนะ
ถ้าคิดว่าอย่างที่น้องบอกว่าถ้าเป็นของใหม่อ่ะก็พอได้
ของใหม่มันก็แพงกว่านี้
ไม่ภูมิเนี่ยถ้าซื้อกับมันอ่ะผมเคยมีลูกค้าคนหนึ่งอ่ะเขาบอกว่าซื้อเพชรพระตลับเพชรต่อภูมิอ่ะเพชรมันแท้นะ
อ่า อ่า อ่า
แท้แต่ตลับ
แต่มันแท้ปนเก๊อยู่ในนั้นนะพี่ต้องดูดีๆนะ
เดี๋ยวต้องดูดีนะ
ทำไมภูมิชอบทำอย่างเงี้ย
ไม่รับประกันนะ
คือมันเป็นซีสลับเพชรแท้ใช่ไหม
มั่วแล้วนะ อันนี้มั่วแล้ว
เฮ้ยภูมิองค์นี้มันคุ้นๆว่ะ
เฮ้ย เพิ่งได้หน้าใหม่มาเลยนะพี่อันเนี้ย
อันนี้โคตรคุ้นเลยนะ
หน้าใหม่วงการเลยเนี่ยเพิ่งได้บ้านๆมาเลยพี่องค์เนี้ย
จริงป่ะ
ผมบอกนะลุงคนนี้เก็บโคตรดีพระองค์เนี้ย
ลุงอีกแล้ว
ลงอีกแล้ว
ลุงอีกแล้วไอ้เหี้ย
ผมจะเล่าประวัติให้ฟังนะ
มีกล่องไหม
ไม่เอาประวัติอีกแล้วประวัติเป็นยังไง
อ่ะ
องค์เนี้ยนะผมบอกเลยนะคุณพ่อคุณลุงคนนี้เขาได้มาจากหลวงปู่เลยสมัยนั้นนะ
คุณพ่อคุณลุง
จริงป่ะ
ย้อนไปเมื่อ 40-50 ปีที่แล้ว
บ้านเสาโยไหมเนี่ย
จริงอ่ะ
ไม่โยอันเนี้ยคือคุณลุงคนนี้เขาได้มาจากที่วัดเลยสมัยนั้นซื้อมา200
ไม่โยเว้ยแม่งเสาปูน
บาท
มันไปคุยกับลูกค้าอย่างนี้หรือเปล่าวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยมันคุ้นมากอะองค์เนี้ย
เชื่อผมดิหน้าใหม่วงการเชื่อผมพี่พระองค์นี้หน้าใหม่วงการสวยสุดแล้ว
ใช่ เท่าไหร่
ไอ้ลุงคนนี้อายุเท่าไหร่
ฮะ
ลุงคนนี้อายุเท่าไหร่
40 กว่า
40 กว่า
59จบนะ 59โอเคโอเค
อ่ะโอเครู้เรื่องพี่
ไอ้เหี้ยลุง 40
59
สลับ
กว่า
เลย
ไอ้สัตว์อย่างงี้พวกมึงเรียกกันพวกกูเรียกกันไอ้สัตว์แม่งเฮ้ย
เรียกตาเรียกตา
นี่โดนตลับแล้วนะ59เนี่ย
อ้าว
ดู
ซื้อเหรอ
เวลา
CZ ผสมเพชรแท้เนี่ยนะ
ใช่
เด็ดแท้หมดดิ
เมื่อกี้สันดูแล้วสันกดไปแล้วสันบอกประมาณ
เหรอ
70,000 กว่าบาทก็เลยซื้อ
โอ้โห
เอ้ยพี่สวยแล้ว
โอ้โห
เฮ้ยอันนี้ แพงปะ
เอาพี่นะเอา 460,000
โอ้โห
ฮะ
460,000
แพงยังวะ
ไม่แพงพี่พามาหน้าใหม่วงการคือบ้านนี้เขามี
โอ้
story แล้วเขาเก็บดีมากพี่อันเนี้ยคือก่อนที่เขาได้มาเนี่ยคือพระองค์เนี้ยเขาไม่ขายนะ
โอ้โห อือหืออ้าว เดี๋ยว
นี่ถ้าเขาไม่รีบใช้เงินนะเขาไม่ร้อนเงินเขาไม่ขายหรอกพี่
ว่ามันคุ้นมากอะพระองค์นี้ไอ้เหี้ยมันเหมือนพระเก่าพี่นะน้องสันลองดูดิ
ไม่ใช่
แต่คำพูดเนี้ยผมจำได้เลยผมไปเดินตลาดปัทวิกร
ไม่ใช่
บอกชื่อได้ป่ะ
ผมเจออย่างนี้เลย
อ่า
อย่างนี้เลย
นั่งฟังในเพลินหลุมนั่ง
เออ
ควักตังค์ออกไปรู้ตัวเลยปั๊บ
เกิม
ลุงคนนั้นชื่ออะไรอ่ะ
มันคุ้นมากอะ
ลุงเหรอ
เออลุงคนนั้นอ่ะ
อย่าไปบอกเลยอย่าพูดเลยเดี๋ยวรู้จัก
ลุงเจี๊ยบหรือเปล่า
ลุงเจี๊ยบบอก
คุ้นไหมน้องสัน
เฮ้ยใส่ได้พอดีเลยอ่ะ
ท้ายองค์พี่ป่ะ
เออเฮียมันคล้ายพระเก่าพี่นะ
ไม่ใช่นะไม่ใช่นะ
มัวแล้วลุงไหนเนี่ย
หน้าใหม่หน้าใหม่วงการ
ลุงเฉินแน่ๆเลยเนี่ย
ไปเรียกลุงมาให้ดูหน้าหน่อยดิเฮียลุงยังไง
องค์เนี้ยคุณ
แต่นี้มีแชมป์มาแล้วนะ2แชมป์นะ
นี่
ไหน
มีแชมป์มาแล้วนะ
แชมป์ที่เท่าไหร่
จำตะกรุดตรงนี้
แชมป์ที่ 1 2 2
แล้วชื่ออะไร
เออเพราะว่า
อะไรนะ
เนี่ยจำตะกรุดเฉียงๆเนี่ย
องค์เนี้ยตะกรุดมันจะเป็นลักษณะอย่างเงี้ย
มันไม่เหมือน
เนี่ยแชมป์เลยนะ
เฮียมันเหมือนพระเก่าพี่อ่ะ
อ้าวแล้วบอก
มี2 ใบเลยนะ
อ่ะมีที่มาที่ไปกี้นี่อะไร
เออ
ก็ดีที่มาที่ไปมีแชมป์ไงเนี่ยมีแชมป์นะ
โอ้โห
ดูใบ
เดี๋ยวเมื่อกี้บอกได้บ้านใครมา
ไหนดูไปเลย
บ้านลุง
บ้านลุง
เว้ยไอสัตว์ชื่อรังเทพลุงที่อะไรล่ะเนี่ย ไอ้เนี่ย
ก็ลุงไงลุงเฉิน
ไอ้ห่า
ก็40 กว่าป่ะ
เนี่ยโอ้โหตอนนั้นพี่ขายไปองค์เนี้ยตอนปี664ขายไป280,000เอง
โอ้โห
ไอ้เหี้ยมาอีกที40 กว่า
มันก็ต้องราคานี้แล้วมันผ่านมา 2ปีแล้วมันผ่านมา2
เอาดีๆดิเอาดีๆดิเอาดีๆดิ
ปีแล้วพี่
เออเอาดีๆดิภูมิ
44แล้วกันเชื่อผมไปต่อได้พี่เห็น500,000บวกลบอยู่แล้วสภาพนี้ต้องมี
ได้
โอ้โ
5-6 แสน
ไอ
ห
องค์ที่ภูมิไอองค์ล่าสุดภูมิไอปลดหนี้องค์ที่ว่าหลายๆแชมป์องค์นั้นภูมิขายไปแล้ว
880,000
โอ้โห
พระเปล่า
อันนี้เนื้อไทยลานใช่ไหม
880,000 แต่แล้วภูมิรับซื้อเท่าไหร่
450,000
กำไรบางเฉียบ
<laughs> เรียกว่าปลาร้าอะไรสัตว์
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้รับซื้อคืนก็หักตามระบบไป
เฮ้ยนี่แพ้เก่าพี่ไอ้เนี้ยตอนนั้น
ใช่ไหมก็เนี่ยชื่อเฉินรังเทพผมก็เลยเอามาเลยนี่ผมเจอเจ้าของมานะเสร็จปุ๊บเขียนว่าเฉินรังเทพผมบอกไม่ส่อง
แม่งเล่านิทานตั้งนาน
ไม่ส่องจ่ายตังค์เลย
จริงเหรอ
จ่ายตังค์เลย
แล้วนิยายมาจากไหนวะ
ฮะ
นิยายเนี่ย
เมื่อกี้คิดได้เมื่อกี้
ว่าแล้วโอ้ย ต้องเคยไปเดินตลาดปัฐวิกรณ์มาแน่
เอางี้ภูมิ ไม่อยากต่อเยอะเอาขอสัก ตอนนั้นพี่ขายไป280,000เมื่อ2 ปีก่อน ขอสัก380,000ได้ป่ะหรือว่าแบ่ง
ไม่ได้ ไม่ได้
เฮ้ย
ไม่ได้นี่ไม่ได้ ไม่ได้นี่
แล้วตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
นี่ นี่
ได้เท่าไหร่อะ
นี่
380,000แล้ว
เฮ้ยเฮ้ย อาจารย์แฟน
39,000 จอลงก่อนจอใจเย็นจอใจเย็น
9 9 9
เดี๋ยวนี่
ผมบอกตรงพี่
จะส่งสันไปช่วยนะช่วย
เออ
บอกตรงอันนี้บอกทุนเลยซื้อมา
อัดเข้าอีก
ซื้อ 38,000
38บอกทุนเลยพี่ใช่ใช่ใช่ขอโทษครับพี่
คอแดง
ใจเย็นจอนั่งก่อนจอใจเย็น
ขอโทษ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 ซื้อมา38 ซื้อเอาบวก10,000เดียวเนี่ยอันนี้พูดจริงอันเนี้ย
ตอนนี้ไม่อยากเชื่อมันแล้วอ่ะ
จริงป่ะ
ใช่ใช่ใช่ขอขี้แตกเลย
เมื่อกี้มาแม่งตอนทำคอนเทนต์ยังบ่นอยู่เลยบอกตอนสมัยก่อนอะไรวะกูบอกแม่งใครๆก็ไม่รัก
ไม่ใช่ใช่พี่
มาถ่ายรูปรวมหมูยังโดนตัดออกไปวัดประดู่ฉิมพีไปร้องไห้บอกหลวงปู่พูดว่ากับหลวงปู่ว่าไง
ตอนไหนพี่
อ้าว
ตอนที่ว่าไปถ่ายรูปรวมแล้วเขาตัดรูปเราออกปุ๊บแล้วไปไหว้ขอหลวงปู่ว่ายังไงหลวงปู่เขาว่า
อ๋อ เอาไปขอไม่ตอนนั้นผมบอกหลวงปู่ว่าถ้าชีวิตผมมาดีขึ้นในปีนี้ถ้าผมไม่ได้ทำผิดจริงๆขอให้ชีวิตผมดีขึ้นดีขึ้นมาในปีนี้เลย
อ่า อ่า แล้วแต่ทุกวันนี้เป็นไง
ใช่ ก็ดีขึ้นเรื่อยๆมาทุกวันนี้เลยตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้4
นั่นแหละแต่ถาม
ปีก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆเลยใช่
ดีขึ้นมาเรื่อยๆแต่ถามว่าตอนที่ภูมิเขาเรียกอะไรเหมือนคนเข้าใจผิดแล้วไม่มีใครเอาหรืออะไรอย่างเงี้ยคนเขาอาจจะมองเราแบบแต่พวกพี่ก็ไม่เคยรังเกียจนะ
ใช่ใช่ ใช่ไม่เคยรังเกียจเข้ามาพี่ครั้งแรกนะผมจำได้เลยภาพนะภาพจำนะพี่แบบเดินเดินใช่เดินมาแตะไหล่ผมให้น้องสู้ๆนะเฮ้ยมีอะไรมานั่งกับพี่ได้ไม่เคยรังเกียจผมเลยตอนนั้นพี่รู้สึกว่าพี่ต้อนรับดีมากทั้งที่แบบอาจจะฟังเรื่องราวไม่ดีมาเยอะแยะมากมายต่างๆมากมายแต่พี่ก็ยังแบบเฮ้ยต้อนรับผมอะใช่
ไม่ได้ ให้พี่คนดูดวงให้ อ่า อ่าอ่า อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า คือเหมือนไม่มีใครเอาตอนนั้น
แต่ทำไมวันนี้มาขายภาพเราแต่รอบ
ใช่
เออใช่
นิยายมาตลอดเลย
ก็แบ่งตลอดแบ่งทางพี่ตลอดมีอะไรก็มาแบ่งมาล้มให้พี่ตลอด
ใช่ อ่า แบ่งบวกบังใช่ไหม
ใช่แต่ไม่เจ็บนะพี่
บัง
ไม่แต่ <laughs> ใจเย็นไม่แต่ว่า ตอนที่ตอนณปัจจุบันเนี้ย ตอนที่ภูมิเนี่ยแบบถือว่าซื้อดีเบอร์ต้นวงการหลวงปู่โต๊ะนะตอนเนี้ยทุกวันนี้เป็นไง
ครับ ก็มีคนอยากมาขายเยอะ
แล้วเขาทุกคนเรียกอะไรน้องรัก
ตอนนี้ ผมน้องรัก
น้องรักน้องรักแต่จะมีพี่ยังเรียกแล้วก็แซวภูมิอยู่ว่ามิตรน้องรัก
ใช่ มีน้องรักแล้วพี่ก็ซื้อปลาร้าตลอดเลย
<laughs> ไม่มันอย่างงี้ปลดหนี้อ่ะ
แต่พี่ซื้อดีพี่ซื้อดีจริง
ปลดหนี้อ่ะบอกให้
นี่ถ้าไม่ใช่องค์เก่าพี่ผมไม่มาขายพี่หรอกนะจริงๆอ่ะตอนแรกผมจะไปขายลูกค้าก็ได้แต่ผมคิดในใจว่าเฮ้ยนี่พระเก่าพี่เฉินนี่หว่าลองมาเสนอพี่เฉินก่อนแล้วกัน
แต่ภูมิน่าจะขายลูกค้าขายอะไร
องค์ต้องมี500,000บวกอยู่แล้วสภาพ
อ๋อ
ใช่เหรอวะ
นี้หนาขนาดนี้รถถังขนาดนี้
เมื่อกี้ยังบอกจะไปขาย 350,000อยู่เลย
กี้ยังบอก350,000เลยอะไรวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> ไม่แต่ว่าถ้าพูดถึงอะพระไอ้ปลดหนี้ยันนะเนี่ยถ้า เป็นลักษณะแบบ ฟอร์มอย่างเงี้ยคือถ้าตอนถือว่า3 เดือนเนี้ย3 เดือนเนี้ยมันเป็นขาลงของวงการพระนะ
แต่ถามว่าพระที่สวยมันก็ไม่ลงนะพี่ใช่
เข้าใจแต่ว่าหมายถึงว่า3 เดือนเนี้ยพี่กลับมองสวนทางเหมือนจำได้ไหมตอนเมื่อที่ตอนที่เปิดร้านเต็มข้อใหม่ๆอะแล้วตอนนั้นราคาหลวงปู่โต๊ะลงจำได้ป่ะ
จำได้จำได้จำได้ ไม่มีใครกล้าซื้อเลย
แม่งไม่มีใครซื้อมีเราเนี่ยแหละซื้อ
อย่าเพิ่งคุยต่อก่อนเอาให้จบก่อน
มันจบแล้วไงคือโอเคอยู่
จบแล้วจบแล้วบวก10,000 เดียวอันนี้ผม
เท่าไหร่เท่าไหร่นะ
390,000 390,000 ไม่คือพระฟอร์มเนี้ยจริงๆถ้าเป็นช่วง
39
ก่อนปีใหม่อาจจะเป็นช่วงแบบปลายปีก่อนตอนช่วงที่หลวงปู่โต๊ะยังพีคๆสุดๆอยู่อะพระฟอร์มนี้ต้อง400,000กว่าแน่นอนอยู่แล้ว
ใช่ เสียกว่าแน่นอนพี่แบบเนี้ยแล้วพระสวย
แต่ถามว่าตอนเนี้ย ถ้าจะขายในลักษณะ400,000กว่าก็ได้แต่ก็จะเป็นลูกค้าเขาเรียกพรีเมียมไง
ใช่พรีเมียมอีก
แต่ว่าถามว่าถ้าเซียนอ่ะจะซื้อราคาอย่างเงี้ยเขาก็คิดเพราะว่าตอนนี้ถือว่าเศรษฐกิจมวลรวมอ่ะแม่งทั้งเรื่องอะไรดูรถดิรถมือสองอ่ะเป็นไง
ใช่เริ่มมือสองก็ลง
ไอ้ห่าราคาแม่ง
รถและบ้าน
คือรถและบ้านตอนเนี้ยขายยากโดนยึดกันเขาบอกว่ารถเนี่ยเดือนนึงอ่ะตอนนี้เฉลี่ยโดนยึด
อืม
2-3 หมื่นคันต่อเดือนนะแล้วคราวนี้รถมือสองอ่ะแม่งเลยล้นตลาดพอมันล้นตลาดปุ๊บเนี่ย
โอ้โห เยอะมาก
ก็ปล่อยไม่ได้ไงแล้วราคาแม่งก็ตกเรื่อยๆคือเศรษฐกิจมวลรวมของประเทศไทยตอนนี้มันแย่
ครับ
งั้นเราไม่ซื้อดีกว่า
อืมซื้อแหละดีแล้ว
รถไฟฟ้ามึงยัง
โอ้ย
อะไรวะซื้อดี
รถไม่ดีเศรษฐกิจไม่ดี
ไม่แต่เราซื้ออ่ะคือ ชั่วโมงเนี้ย
มันซื้อได้มันซื้อได้ต้องซื้อต้องซื้อ
ต้องซื้อแต่ถ้าเป็นชั่วโมงที่แบบย้อนกลับไปเมื่อกลางปีที่แล้วอ่ะองค์เนี้ยราคานี้เราซื้อไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ไม่ได้แต่ถามว่าเอาเนี้ยมันแชมป์สองแชมป์อะ
แล้วพระเนี่ย มันใบประกาศเนี่ยงานเพชรเกษมอันนี้คืองานสายตรงหลวงปู่โต๊ะ
งานใหญ่มากงานใหญ่มากงานเนี้ยก็งานเนี้ยพี่รู้ป่ะงานนี้เป็นงานที่เปิดประเทศเลยนะ
ของเจ้าคุณปู่เลยอ่ะ
ใช่
พอหมดโควิดปุ๊บมีงานนี้งานแรกแล้วคนส่งเยอะมากตอนนั้นใช่
ใช่ใช่ ใช่ใช่คือแล้ว
พี่เฉินยังโพสต์อยู่ในงานหินระดับประเทศ
งานหินเพราะว่าตอนนั้นสายตรงหลวงปู่โต๊ะส่งโคตรเยอะเลย
อ๋อที่เราไปส่งเหรียญรุ่นแรกอะใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่ก็ได้มา
ใช่รุ่นแรกรุ่นแรก
อ๋อ
คู่กันเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวมาคู่เลยทีนี้
แล้วก็มี
แล้ว
ยันดงเล็กอีกของเรายันดงเล็กก็
ก็มีตอนนั้น มีอะไรพระพี่หลายองค์เลยนะถ้าจำได้
ใช่ใช่
เท่าไหร่นะอันนี้เท่าไหร่นะคะ
390,000
3,900
ต้องรีบจ่ายเถอะเดี๋ยวเราจะเข้านี่เลยเข้าแก๊ปนี่เลยงานเนี้ยมีอะไรนะมี
เออ ใช่
ฮัลโหลครับ
ยาดงเล็ก
ฮัลโหลครับ
อะไร
เอ้ย
ลูกค้าโทรมาแป๊บ
เอ้ย
หาปลดหนี้ยันนะ
เฮ้ยโอ้
อ๋อมีครับพี่เฉินเปิดอยู่600,000ครับ
โอ้โห
บอกบวกบางๆเลย
ครับแชมป์สองงานเลยงานใหญ่ๆเลยครับ
เฮ้ย ให้มันไปก่อนดีกว่าไหม
ไอพี่
ลูกค้าบอก 55 ได้ไหมครับพี่
ขอเพิ่มอีกสัก 5,000ได้ไหมอ่ะ
บอกยังไม่โดน
อ๋อโอเคครับเดี๋ยว
ขอเพิ่มสัก 5,000
ไม่ทันแล้วภูมินี่ได้ที่หนึ่งเพิ่มขึ้นมาอีก2งาน
อ่ะ
อันนี้ไปส่งกันเองเหรอทีหลัง
ส่งเองส่งเองพี่รถส่ง
คือจริงๆองค์เนี้ยพี่ขายลูกค้าไป280,000แล้วภูมิไปตามซื้อใช่ป่ะ
ใช่ครับพี่
อ๋อภูมิไปตามซื้อ
ไปตามซื้อมา ตามซื้อมาอีกทอดหนึ่งอีกเจ้าหนึ่งด้วย
อ๋อ
ไหลไปประมาณ2 มือแล้ว
แต่ตอนนี้น่าซื้อ
น่าซื้อ
เปล่าหรอกเห็นงานนี้ใช่ไหมเร็วเดี๋ยวเราเข้ากับเหรียญแล้วก็ยาดงเล็กอีก
ด้วยแล้วก็ยันดงเล็กครบเซ็ต
ไปโอนเลยพี่โอนเลยโอนพร้อมอันนี้เพชรซื้อแล้วใช่จบแล้วใช่
สวยนะสวยด้วย
แท้ใช่ไหมครับพี่
เฮ้ยเอ้าตอนซื้อตอนแรก
ดีไกลๆ เอา
โอ้
เอ๊ะใจเย็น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 
เอ้ยอย่านะอย่านะ
โทษครับโทษครับ
ล้มอ่ะเดี๋ยวส่งไปช่วยแต่จะช่วยซ้ำหรือเปล่าไม่รู้นะ
อ๋อ
นี่โดนล้อมแล้วนะเนี่ย
ขอดูเลยพี่สวยไหมโอ้โหยังสวยอ่ะ
ใส่แล้วเป็นล้านเลยนะเนี่ยเห็นไหม
เฮ้ยจริงๆนี่สวยจริงสวยจริงเฮ้ยมันทำมาทรงนี้เลยนะโดยเฉพาะเลยนะ
นั่นแหละ
เนี่ยพอพูดเนี่ยพอเดินออกจากร้านไอสัตว์กูหลอกขาย
แม่ง
โอ้สวยมากเลยพี่องค์นี้ต้องมี2 ล้านได้มั้งเนี่ย
พอเดินออกจากร้านไอ้เหี้ยเพชรซีแซดกูหลอกขายแม่งได้แล้วไอ้เหี้ย
ว่าแล้ว แม่เอาซีซั่นมาหลอกกูอีกแล้ว
ไปโอนไปเลยเท่าไหร่วะภูมิอันนี้
เท่าไหร่
ทั้งหมดอันนี้
390,000 ใช่ไหม
59 อัน
59
59 วันเถอะ
นี้ 39
เป็นอะไร 300,000 กดเนี่ย
ลองบวกหน่อยพี่ก่อนนะ
50บวกกับเท่าไหร่
ไอ้เหี้ยเสียดายน่าทำคอนเทนต์ไว้ฮะ
39
แต่คุณต้องโอนอะ
นี่มันซื้อแบบ
ได้ทำประเด็นป่ะ
เนี่ยทั้งหมด
แต่คุณต้องโอนอะ
49
49 นะ
449 เอาทำไมอ่ะ
49
กล้องโทรศัพท์ผม
เอา
อ้าว
ไอเดมถ่ายเหรอ
เอ้า
ถ่ายไว้
โอ้
เอาเหรอ
หายแล้ว
ไอเดไม่บอกเลย
จะมีช็อตเด็ดจะมีช็อตเด็ดจะได้ไม่ต้องหาคอนเทนต์ใหม่อาทิตย์หน้า
เอาเหรอ จริงป่ะนี่ถ่ายไว้
มีด่ากันอะไรไหมครับ
โอ้ด่าเต็ม
พี่เด
ถ่ายแล้ว
ถ่ายไว้นานยัง
ด่าแล้วตั้งแต่ต้น
โหเมื่อกี้พูดหยาบมากเลยนะ
อากี้ยังไม่เปิดแล้วยังไม่รอเลยอ่ะ
สวยแล้วกู
เออ
สามมึงไม่ยอมบอก
สวยแล้วเมื่อกี้
งั้นเปิดรายการเลยป่ะ
เปิดแล้วก็ต้องพร้อมปิดด้วยพี่
อ้าว
ที่อะไรวะเนี่ย
นี่ถ่ายตั้งแต่แรกแล้ว
ถ่ายไว้เหรอ
ก็ดูพาร์ทเลยว่ะดูพาร์ท
ดูพักก่อนนี่
เดี๋ยวยังไม่หล่อเลยแต่แรกเลยชม
ไม่เอา
เนี่ย เดี๋ยวดูก่อน นี่ซื้อตลับเพชรบางภูมินะฮะต่อกันตั้งแต่60,000 กว่าบาทใช่ป่ะ
ใช่6
ได้
65,000
59,000นี่ตลับเพชรเอามาใส่หลวงปู่เฮียนนะ
น้องบอกของใหม่เลยไม่ได้ใช้เลยลูกค้าไม่ได้ใช้เลย
ของใหม่ใหม่ล่าสัตว์
แต่ผม
ใช่ลูกค้า
และนี่
ใช้เอง
ไม่ใช้แต่มันใช้
ปลดหนี้ยันนะองค์เนี้ย
โคตรเดิมเลย
คือผมเคยขายไป280,000เมื่อประมาณน่าจะปี64 64หรือ63เนี่ยจำไม่ได้แต่ตอนนั้นน่ะคือผมเคยเอาไปประกวดเนี่ยได้รางวัลที่1งานเพชรเกษมซึ่งงานเพชรเกษมเนี่ยเป็นงานสายตรงหลวงปู่โต๊ะที่สายหลวงปู่โต๊ะเนี่ยส่งมหาศาลมากแล้วก็งานเนี้ย
ใช่ใช่ใช่
ภูมิเขาก็ไปส่งเพิ่มมาก็ได้รางวัลที่1 อีกงานโคราชซึ่งพระองค์เนี้ยคือ
นี่ก็ส่งเยอะเหมือนกัน
พอเห็นนะเนี่ยก็คือพูดง่ายๆว่าพอผ่านมา2 ปีกว่าเนี่ย ผมก็ต้องมาเหมือนซื้อคืนให้กำไรเนี่ยเป็นแสนเลยนะเนี่ยแต่ภูมิเนี่ยเขาอาจจะไปซื้อตัดลูกค้ามาอีกทีเขาก็จะมีส่วนต่างอีก
แต่เดี๋ยว จำพาตัวเองได้แต่ก็ปล่อยให้มันเล่านิยายไป
ก็ยังคุ้นๆอยู่ไม่เพราะปลดหนี้ผมขายเยอะมาก
เมื่อกี้ สวยเลยแล้วไม่คิดว่าพี่เดชจะถ่ายเนี่ยผมเล่าไปเต็มกราฟเมื่อกี้รู้หมดเลย
โอ้โหโกหกไว้
ไม่
คนจะได้รู้
ขายไปเนี่ยร่วมต้องมี30 องค์อ่ะปลดหนี้ซื้อขายเยอะมากแล้วองค์เนี้ยเนี่ยเป็นบล็อกแรกนะเดแล้วก็นิ้วเนี่ย
จบแล้วชีวิต สวยจริงสวยจริง
คือเป็นลำเลยคือ
และเส้นสองเส้นขึ้นโคตรชัดเลยเนี่ย
ใช่แล้วเกษาเนี่ยเยอะแล้วก็
และเกษาเต็มเลย
พระเนี่ยไม่แตกไม่ลานเลยแล้วดูพระความหนา
แล้วหนาแล้วดูหลังนี่ตึงเปี้ย
หลังตึงไม่แตกเลย เนี่ย เดี๋ยววันนี้ผมโอนใช่ไหม
เราอะโอเคแต่นี่คงจะไปขายผ้าไม่ได้แล้วแหละเล่านิทานขนาดเนี้ย
โอ้โหเราเต็มที่ลูกค้ารู้หมดแล้วนี่เล่าในไลฟ์
โอ้โหแม่งเดี๋ยวลุงเดี๋ยวเลิงอะไรก็ไม่รู้
โอ้โหเอาซะเยอะเลย
ลงข้างบ้าน
นั่นน่ะดิ
สวยจริงสวยจริง
สุดท้ายก็เป็นลุงเฉินใช่ไหม
ก็ดูชื่อแม่งลุง
ลุงเฉินลุงเฉิน
นั่นน่ะ
เฉิน
นี่ครับยอดนี้ครับ
449ใช่ไหม
คุณต้องโอนนะครับเพราะกล้องอยู่นู่นนะครับ
งั้น วันนี้ผมโอนก่อนอ๋อกล้องพอดีเอาของพี่พลไป
อากี้หยิบโทรศัพท์เอาโทรศัพท์กูอยู่ไหนวะไอ้โหไอ้เดียไปถ่าย
หาตั้งแต่ถ่าย
เบอร์บัญชีหน่อยภูมิ
แม่งก็ไม่บอก
060นะพี่กสิกร
แกนหน้าเนี่ย
คือหน้าเฮี้ยมากไง
จริงสแกนหน้านี่นะถ้าภาพออกมานี่เหี้ยทุกหน้าเลยแม่งไม่มีหน้าดี
จริง
พี่เฉินก็ต้องพี่สันเปลี่ยนห่วงดิก็เปลี่ยนห่วงเอา
เลยอ่ะ อันนี้นี่ห่วงเขา
ในเกาห่วงนี้ใส่ดิ
บ้าคนละอันกัน
ห่วงนี้ใหม่อ่ะ
มีห่วงนี้นี่อะไรกันไอ้มันนั่น
อ๋อ
เรียบร้อยพี่
ตัวนี้คนละหันอันนี้สินะกำกว่า
เนี่ยอันเนี้ยดู โอนไปแล้ว
เท่าไหร่ยอดจบไป
หนักกว่าอีกวะ
โอ้นะพี่
เท่าไหร่
จบไปที่
เยอะอันนี้มัน13
มี
โอ้โหตลับ
ปลดหนี้ยันนะ
ทำหนัก
กับตลับทองเอ้ยตลับเพชรไม่รวมพระนะจบไปที่ยอด
ตาเพชร
449,000 บาทครับผม อันนี้จริงๆนะเพื่อนๆมันเป็นอะไรที่ว่าแบบบังเอิญเพราะว่าผมเนี่ยยัง
ไรดีก็ถ่ายก็ไม่บอก
มันแอบถ่ายเพราะว่าเมื่อกี้เพิ่งทำคอนเทนต์แนะนำหลวงปู่ทิม10
แล้วผมก็ไม่รู้
อันดับหลวงปู่ทิมไปเสร็จแล้วไอ้ภูมิก็มานั่งแล้วก็เอาพระมาให้พวกเราดูเขาบอกว่าเขาไปซื้อพระชุดนี้กล่องมาเนี่ยล้านกว่าบาทแล้วก็เรานั่งดูเล่นๆแล้วก็คุยกันไปเพลินๆอันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่แบบชิลๆนะฮะ
มาลองขายตลับ
ตอนแรกอะเดมนั่งกินถั่วเสร็จมันไปนั่งหลับแล้วนะ
นั่นแหละ
แล้วมาถ่ายเฉยเลย
แล้วมันไม่แอบถ่ายตอนไหน
ไม่แอบถ่ายตอนไหนวะ
ผมว่า
ไอ้ยังไม่ได้เปิดรายการเลยอะเด
โอ้
ปิดเลย
ไม่ต้อง
ฮะ
ปิดเลย
เปิด
วันนี้ยังไม่ได้เปิดรายการเลยนะ
เปิด
โห
แล้วปิดพร้อมกันเลย
เอาจริงเหรอ
อ้าวคน
โอเค
ก็มาพบกับเฉิน
ลังเทพแล้ว
เหรอ
มาพบกับผมเฉินรังเทพแล้วก็ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้
อ๋อ ไอ้อย่างนั้นเลยเหรอเฮ้ยแล้ววันนี้
อะไร
อันนี้ถ่ายไปกี่นาทีเนี่ย
18แล้วพี่
เฮ้ยโอ้โหถ่ายนานขนาดนี้เหรอวะ
ยาวมาก
ก็ไม่ได้บอกว่าถ่ายไง
ไอ้นี่มันนั่งฝอยอยู่ตั้งนาน
เรานิทานอยู่ประมาณ15 นาที
ใช่
โอเคงั้นเปิดแล้วก็ปิดเลยฮะ สวัสดีครับมาพบกับผมเฉินรังเทพครับ
ปิด
แล้วก็ท่านรัฐมนตรีกระทรวงการคลังพลรังเทพป่าเจี๊ยบโรเล็กน้องสันรังเทพบางภูมิ
สวัสดีครับ
249
249 แล้วก็เดอะจอขอเดอะร็อกสักที
เดอะล็อกทุกที
นี่อันนี้มันรู้จนรู้หมด
นี่ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับเพื่อนๆฝากเพื่อนๆ
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพวกเรากลุ่มรังเทพนะครับ
วันนี้ตัวผมเฉินรังเทพ
ท่านรัฐมนตรีกระทรวงการคลังพลรังเทพ
เฮ้ยเปิดแล้วปิดเลย
แล้วก็ป่าเจี๊ยบโรเล็กน้องสันรังเทพบางภูมิ249เดอะจอขอเดอะล็อกอีกสักที
งงไปหมด
โอเคขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับงงไปหมดแล้วตอนนี้
เย้
เปิดแล้วปิดไวที่สุด
ไอ้เหี้ยแม่งงงมาก